ท่านสมทรงนามสกุลอ่านว่าพันเจริญวรกุลนะคะ
และอีกคนสมทรง
นามสกุลอ่านว่าพันเจริญวรกุลนะคะ ท่านต่อมาค่ะ ท่านสมทรงค่ะ สัพพะโก สนกุลนะคะ
ว่าที่
โอเคค่ะอ่าสีพันท่านนายกขอสลับเบรก
เนี่ยเนี่ยท่านนายก
งานเยอะ
ผมไม่มีงานขอสลับเป็นรอบแรกเดี๋ยวนะ เหรอ
จะเสร็จสามโมงครึ่ง
เข้าใจแต่สลับกันแบบว่า
อาจจะเสร็จก่อนสามครึ่งก็ได้ค่ะแต่หนูจะพยายามให้เสร็จก่อนสามครึ่งนะคะ จะพยายามนะคะ โอเคค่ะ
โทรบอกให้ศพเขารอก่อน
ครบแล้วนะคะ แป้งค่ะ เดียวกับแป้ง เรียกน้องแป้งน้องเดียวได้เลย คุยกันแบบอารมณ์สบายสบายไม่ต้องทางการเลยนะคือสถานการณ์น้ำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ฉะนั้นประเด็นแรกเราจะพูดถึงแผนรับมือ เอาอยู่ไหมเอาอยู่แล้ว
ภาพรวมภาพรวมมีความคืบหน้ามาตรงนี้แล้วก็หลังจากนี้จะไปที่กรุงเทพและปริมณฑล มีความพร้อมยังไง
อ่าหนูใช้คำว่าจับตาเรื่องของน้ำเนาะประมาณนั้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย